สวัสดีค่ะ สวัสดีวันพุธที่สี่เนาะจ้ะเด็กน้อยไปสอบวันสุดท้ายเนาะวันนี้ จากนั้นก็จะได้ปิดเทอมแล้ว ยังไม่รู้ว่าโรงเรียนกำหนด ปิดเทอมและเปิดเทอมวันไหนที่แน่นอนเนาะจ้ะ เป็นอันเสร็จสิ้นเนาะจ้ะกับการที่ไปยื่นเอกสารขอสมุดเดินทางให้เด็กน้อยเนาะ เน็ตไปตอนเช้ามันก็เลยเร็วเพราะไม่มีคนเนาะจ้ะเน็ตถึงว่าเน็ตชอบทำอะไรช่วงเช้าเพราะว่าเราไปช่วงเช้าถ้าหากเอกสารไม่ครบหรือว่าตรงไหนมันตกหล่นเราก็แก้ไขทันเราสามารถกลับไปตอนบ่ายได้หรือสายๆได้เนาะถ้าหากเราไปทำตอนบ่ายน่ะ มันเกิดอะไรขึ้นผิดพลาดเราก็แก้ไขไม่ทันมันต้องรอวันต่อไปเน็ตเลยจะชอบทำ อะไรช่วงเช้ามากกว่า ไปถึงก็คือยื่นพร้อมกันเหมือนที่เน็ตบอกเนาะจ้ะ รับคิวใบเดียวเนาะสัมภาษณ์ก็สัมภาษณ์ทีละคนแต่ว่าไปช่องเดียวกัน ปานนั้นเน็ตยังไม่ได้ถ่ายคลิปวิดีโอตอนเข้าไปยื่นบัตรเนาะและอีกอย่างมันเป็นสถานที่ราชการและมันเป็นสถานที่ อะไรเน็ตกลัวจะโดนลิขสิทธิ์ของ YouTube ด้วยแล้วมัน ไม่สมควรที่จะไปถ่ายล่วงล้ำลิอะไรนะ พื้นที่ราชการอะไปบางทีเราก็ไม่อยากจะมีปัญหากับทางพี่ยูเน็ตก็เลยไม่ได้ถ่ายบรรยากาศตอนเน็ตไปเข้าแถวรอยื่นรับอะไรอะตรวจเอกสารกับรับบัตรคิวกรอกอะไรโน่นนี่นั่นเนาะจ้ะเน็ตมาถ่ายตอนที่เน็ตทำเสร็จแล้วเด็กน้อยออกจาก อันนั้นอะสถานที่ราชการแล้วไป ยืนรอพ่อใหญ่อยู่หน้า อันซื้อหน้าธนาคารเนาะจ้ะก็เลยถ่ายรูปให้เป็นใบเสร็จรับจ่ายเงินเงินที่ห้องจ่ายค่าสมุดเดินทางเนาะ ถามว่าเขาถามเราไหมเขาไม่ได้ถามเลยจ้ะเขาตรวจ ข้อมูลตามใบที่ทางอำเภอเขาให้เน็ตมา ก็เอาบัตรประชาชนของเด็กน้อยแล้วก็ไปไล่อ่านทีละบรรทัดบรรทัดแล้วก็เอาบัตรของเน็ตไปเนาะจากนั้นเขาก็ขอใบเกิด สำเนาน่ะสำเนาทะเบียนบ้านของลูกนะพี่น้องสำเนา แล้วก็สำเนาใบเกิดของเด็กน้อยเนาะจะเอาไป เขาเรียก เช็คว่าเออเป็นลูกเราจริงไหมโน่นนี่นั่นแต่เขาไม่ได้ถามอะไรเราหรอก จากนั้นเราก็ไปกรอกประวัติเนาะจากในใบกรอก ยื่นขอสมุดเดินทางคือเด็กน้อยเขาต้องกรอกเองเนี่ยก็บอกเขาให้กรอกช้าๆเนาะจะเขียนชื่อภาษาอังกฤษ ตรงนี้นามสกุลตรงนี้เป็นภาษาเป็นภาษาอังกฤษเนาะแล้วก็ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็เบอร์ของ คนที่คุณสามารถจะติดต่อได้ถ้าหากเกิดปัญหาหรือว่าอะไรที่ต่างประเทศคุณจะติดต่อใครก็ใส่ชื่อยายลงไปเนี่ยก็บอกเขาแบบนี้เนาะ นั่นแหละแนทก็เลยว่าอ่านทีละบรรทัดไม่ต้องรีบ พอมาถึงอ่า อ่าตรงข้อมูลที่กรอกว่าจะให้ส่งสมุดมายัง บ้านเลขที่ที่อยู่ตรงไหนเพราะว่าเน็ตมีที่อยู่สองที่อยู่เนาะจ้ะที่บ้านยายกับที่อยู่ตรงเนี้ยบ้านเช่าเนี้ยเน็ตก็เลยให้เขาใส่ที่อยู่ที่อยู่บ้านเช่าตรงนี้ลงไปเขาจะได้ส่งมาที่นี่เนาะเขาก็ทำกันสองคนเราก็เออ พยายามยืนดูแหละว่าเขากรอกถูกไหมเพราะว่าคราวหน้าถ้ามันหมด เขาจะได้มาทำมาต่อเองเป็นเราก็จะได้ไม่ต้อง มาบอกเขาตลอดเนาะจ้ะ จากนั้นพอแก กรอกเสร็จเนาะเด็กน้อยก็ไป วัดความทรงความสูงอ่ะเขาก็ให้ไปช่องที่สิบสอง เขาก็ถามแหละว่า เราเป็นแม่นู่นนี่นั่นแล้วมีประสงค์ที่จะเอาลูกไปไหนยังไงเขาก็ถามแล้วเขาก็ตรวจอีกครั้งหนึ่งบัตร ใบมอบอำนาจที่ทางอำเภอเอามาให้เน็ตนั่นแหละเขาก็ตรวจพร้อมกับบัตรประชาชนเน็ตแนบข้างไปกับลูกนั่นแหละเขาก็ตรวจโน่นนี่นั่นเสร็จ เขาก็ให้เราเช็คหน้าจอเนาะจ้ะว่าเออ มันถูกไหมชื่อนามสกุลภาษาอังกฤษของเด็กน้อยที่อยู่โน่นนี่นั่นบัตรประชาชนเลขบัตรประชาชนเบอร์โทรศัพท์โทรศัพท์แล้วก็เบอร์ของคนที่ เด็กน้อยลงเป็นการการันตี save ตัวเองว่าจะติดต่อได้ถ้าหากเด็กน้อยเกิด พลัดตกเครื่องหรือว่าติดอะไรก็แล้วแต่ให้โทรหาใครที่ประเทศไทยก็คือชื่อของยายเนาะจ้ะเบอร์โทรศัพท์ยายบลาๆก็ว่ากันไปหลายคนจะเข้าใจแล้วก็รู้อยู่ดอกตรงนี้ จากนั้นเขาก็ให้สแกนนิ้วมือสแกนตาเนาะจะถ่ายรูปเนาะ แนทก็เลย เออยืนดูข้างๆนั่นแหละ มันก็เลยเป็นการเสร็จสิ้นแต่เด็กน้อยเขาให้ทำได้แค่ห้าปีเนาะจ้ะตามกฎหมายไม่สามารถยื่นขอ สมุดเดินทางได้มากกว่าห้าปี แต่ถ้าอายุยี่สิบปีขึ้นสามารถยื่นขอเป็นสิบปีได้เนาะจ้ะ เน็ตก็เลยว่าเออถ้างั้นก็ต้องทำตามกฎหมายคือห้าปีเนาะจ้ะห้าปี รวมกัน จ่ายสมุดแล้วก็ค่าจัดส่งมันอยู่ที่ หนึ่งพัน สี่สิบ บาทต่อคนเนาะจ้ะสองคนก็อยู่ที่ สองพัน แปดสิบ บาทแต่ถ้าเราทำสิบปี มันก็จะถูกกว่า จ่าย หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบ บาทอันสี่สิบ บาทนั่นคือค่าจัดส่งไปรษณีย์เนาะจ้ะเขาก็คิดแหละ ใครจะมาจัดส่งให้ฟรีเนาะ มันก็จะอยู่ประมาณราคานี้เนาะจ้ะ เน็ตถึงบอกว่าเดี๋ยวถ้ายังไงเน็ตก็จะมาอัปเดต ให้ฟังเนาะจ้ะว่าเออมันยากไหมมันไม่ยากหรอกถ้าหากเรามีใบแสดงอำนาจการปกครองบุตรมันก็ไม่มีใครมา ขัดขวางเราได้ นี่แหละการที่เราเดินเรื่องเองทำอะไรเองมันก็ดีตรงที่ว่าเราสามารถที่จะ พูดได้เต็มปากเต็มคำว่าเออเอกสารตัวไหนที่เราต้องเตรียมและเราต้องทำแบบไหนแบบไหนถ้าหากเราไม่เดินเรื่องเองเราไม่ทำเองเราก็จะ ไม่มีความรู้ที่ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่มาพูดหรือเผยแพร่ออกไปในคลิปเนาะแต่ถ้าเราเดินเรื่องเองทำเองแล้วก็ อะไรอ่ะ เป็นคนคิดค้นเองมันก็จะมีประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะแต่บางเรื่อง เน็ตก็ไม่ได้เอามาจากประสบการณ์ตัวเองโดยตรงอาจจะมาจากคนรอบข้างหรือว่า ไปเห็นไปพบไปเจอไปได้ยินมาบ้างอันนั้นจะส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับชีวิตการเป็นอยู่ ชีวิตคู่สมรสหรือว่าชีวิตการดำรง อ่าการ อะไรอะ เออนั่นแหละเกี่ยวกับ ตัวของสามีภรรยาที่ใช้อยู่เมืองไทยเนาะจ้ะอันนั้นเน็ตจะเอามาจาก สิ่ง ที่เน็ตเห็นพบเจอหรือได้ยินมา รวมทั้งการใช้ชีวิตของตัวเน็ตเองแต่ถ้าเป็นการเดินเรื่องเอกสารไม่ว่าการทำสมุดเหลืองการจดทะเบียนสมรสหรือการ ทำสมุดให้ลูกเงี้ยมันมาจากประสบการณ์หรือว่าตัวของเน็ตที่เจอและทำมาด้วยตัวเองค้นคว้าด้วยตัวเองแล้วก็การเปิดบัญชี ธนาคารให้สามีของ กรุงศรีแล้วก็กสิกรไทยนั่นก็คือประสบการณ์จากตัวเองล้วนๆเป็นคนทำแล้วก็เป็นคน ไขว่คว้าความรู้ มาจาก ตัวเองล้วนๆเนาะจ้ะแต่ถ้าคุยแบบ เรื่องทั่วไปส่วนมากก็จะมาจากของตัวเองบ้างจากที่เห็นเห็นบ้างจากที่ได้ยินบ้างโน่นนี่นั่นบ้างมันก็ มีหลายๆอย่างเข้ามา ปะปนกันไปเนาะแต่คนเราน่ะชีวิตที่จะมีความสุข หรือว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขมันอยู่ที่ตัวเรามันไม่ได้ไปอยู่กับครอบครัวคนอื่น การความสุขอ่ะกินอิ่มนอนหลับโอเคแล้วบางคนมีเงินมีทองแต่กินไม่ได้นอนไม่หลับปวดสมอง ทำไมอ่ะ ญาติพี่น้องรุมเร้า อืมไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่แหละกัดจิก กัดจิกที่นี้ก็หมายถึงมีเงินมีทองก็บ่เห็นหัวพ่อแม่เนาะบ่เห็นหัวพี่น้องเนาะก็ว่ากันไป เอ่อพูดครั้งเดียวโอเคพูดซ้ำซาก เราก็ปวดหัวปวดสมอง ดูไปดูมาเหมือนกันเป็นคนทรยศเป็นคนอกตัญญูเนี่ยนี่มีเงินมีทองกินไม่ได้นอนไม่หลับเพราะปวดหัวกับเสียงววิพากษ์วิจารณ์ ญาติพี่น้องบ้างละพ่อแม่บ้างละลุงป้าน้าอาบ้างละสารพัด แต่คนที่เขาไม่มีเงินมีทองทำไมเขากินอิ่มนอนหลับ เพราะเขา มาใช้ชีวิตอย่างพอเพียงเขาไม่ได้มองว่ามีเงินคือความสุขเขามองว่าความสุขของเขาคือคนในครอบครัวเข้าใจกันซื่อสัตย์ให้เกียรติกันให้ความ เท่าเทียมกัน นี่แหละคือความสุขที่แท้จริงการใช้ชีวิต จะผัวไทยผัวฝรั่งผัวอะไรก็แล้วแต่ถ้าหากคนในครอบครัวซื่อสัตย์ นั่นก็คือผัวนี่แหละ ให้เกียรติเมียถึงจะไม่มากแต่ก็ให้เกียรติเมียบ้าง อืมให้ความอ่า เอาใจใส่ภรรยาบ้างนี่แหละความสุขไอ้ประเภทที่รวย ถึงจะรวยไม่รวยจนก็ตามถึงจะมีกินไม่มีกิน เดี๋ยวเด้อ อะไรล่ะบางคนน่ะ อ่า มีเงิน ไว้กิน ก็แค่เออพอ พอที่จะดูแลตัวเองกับครอบครัวได้เท่านั้นแต่ก็ยัง บ้านเน็ตรถเก็บขยะเขาจะเข้าทุกวันพุธเนาะจ้ะ อ่าพูดถึงไหนแล้วล่ะก็ยังดันทุลัง ไปหา ภาระเพิ่มคือมีเล็กมีน้อย เน็ตถึงบอก คนเราอ่ะ การที่มีสามีดีอ่ะก็คือการที่สามีรักเดียวใจเดียว ไม่เพย์บอย การที่เราจะมีสามี เพย์บอยเจ้าชู้ สิ่งที่เราต้องเจ็บปวดก็คือการนอนบ่หลับ เนาะแต่ถ้ามีสามีดี ซื่อสัตย์ไม่เจ้าชู้ไม่เพย์บอยถึงจะจนเน็ตก็ฮักเดเพราะคนเราน่ะมันอยู่ได้ก็คือความซื่อสัตย์ ความเชื่อใจกันการไว้วางใจกันการที่เราไปไหนมาไหนน่ะสามีไม่แทงข้างหลังไม่ลักลอบกินข้างหลังเนี่ยความสุข อืมไอประเภทที่พูดดีจังเลยโอ้ชีวิตอย่างโน้นอย่างนี้ดีจังเลย อืมได้ทำนั่นทำนี่ได้กินอยู่หรูดีแต่ยัง อะไรอ่ะพูดเปรียบเทียบกับชีวิตคนที่เขาติดดิน คนที่ชีวิตเขาแทบจะบ่มีอีหยังให้อิจฉาเลยคุณต้องพิจารณาตัวคุณแล้วแหละว่าคุณน่ะเก็บกดหรือกดดันอะไรในตัวของคุณหรือเปล่าถ้าหากชีวิตของคุณดีจริงคุณจะไม่พูดย้อนหลัง ไม่พูดย้อนหลังถึงคนที่คุณดูว่าเขาต่ำเขาไม่มีอะไรดีเขาไม่มีอะไรเทียบคุณได้เลยคุณต้องก้าวไปข้างหน้าคุณต้องเดินเหินเผชิญเย่อหยิ่งสู้กับลมฟ้าอากาศข้างหน้าไม่ใช่มัวแต่พูดอะไรที่ผ่านมาข้างหลัง นั่นหมายถึงคุณกำลัง เอาชนะอะไร ในตัวคุณเองหรือเปล่านั่นก็คือม่าน มารที่มันสิงอยู่ในตัวคุณนั่นแหละเพราะคำพูดของคุณมันบ่งบอกว่าคุณกำลังต่อต้านอะไรอยู่ในตัวของคุณ เน็ตถึง ไม่ได้คิดว่าตัวเองดี เออ เราก็ไม่ได้ดีเนาะ เราไม่ได้บอกว่าเราดี แต่ที่ว่าเราดีอยู่ทุกวันนี้คือการที่เราเป็นศรีภรรยา ดูแลบ้าน ดูแลครอบครัว ดูแลกะข้าวปลาอาหารให้ลูกให้สามีกิน นี่คำว่าดี ที่เราคิดว่าตัวเราดี เราไม่ได้คิดว่าเราดีโชคดีตรงที่เรามีผัวเป็นท่านลงท่านหลอด หรือเป็นศักดาชั้นสูง ที่เราคิดว่าเราดี เราโชคดีที่มีสามีเขาเขาไม่เคยเจ้าชู้ เขาไม่เคยออกไปดื่มบ้าดื่มอะไรอะอะไรนอกบ้าน เข้าผับเข้าบาร์ไม่ เขาไม่เคยไปและเขาไม่เคยทำอะไรลับหลัง หรือว่าทำอะไรที่ทำให้ทำร้ายจิตใจเราเนี่ย ความที่เราพูดว่าเราโชคดี ความว่าโชคดีของผู้หญิงบางคนมันอาจจะไม่เหมือนกับความหมายผู้หญิงบางคน ผู้หญิงบางคนที่คิดว่าโชคดี ก็คือได้สามีปนเปื้อทุ่มเงินทุ่มทองให้ อืม ได้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ ได้ไปอันโน้นอันนี้ ถ้าผู้หญิงประเภทเนี้ยคิดว่าคุณอยู่สูงกว่าผู้หญิงแบบเนี้ย ประเภทแบบเนี้ย ก็ให้เดินก้าวและพัฒนาคำพูดไปข้างหน้า อย่าเอาคำพูดมาดันมาบั่นทอนชีวิตตัวเอง ลงเรื่อยๆ เพราะว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้คุณก้าวไปไม่เป็นแบบ ต้องมองไปข้างหน้าแต่แสงพระอาทิตย์เวลาเขาขึ้นเขาขึ้นข้างหน้าเด้ เขาไม่ได้ขึ้นข้างหลัง ถ้าคุณมองแต่แสงพระอาทิตย์ข้างหลังนั่นหมายถึงคุณมองถอยหลังถอยหลังถอยหลัง เวลาพระอาทิตย์มันตกดิน แล้วก็มาว่าเออเราอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่ใช่ มันไม่ถูก เพราะฉันไม่ได้ไปอ่าพูดว่าชีวิตของฉันดี ดีคือสามีเป็นคนดูแลเอาใจใส่ครอบครัวดี ดีตรงนี้คือเขาไม่เจ้าชู้ ดีตรงนี้คือเขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง ดีตรงนี้คือเขาเป็นคนที่ซื่อสัตย์และให้เกียรติภรรยานะความหมายที่ดี ไม่ได้หมายความว่าดีคือเขาต้องปนเปื้อพาไปนั่งทานอาหารหรู พาไปจิบไวน์แพง พาไปเที่ยวต่างประเทศทุกเดือน พาไปนั่งเรือยอชต์จิบไวน์ทุกวัน มันไม่ใช่นะ ก็อยากจะบอกว่าชีวิตของคนละของคนเราอ่ะ มันแยกที่จะใช้ได้ มันไม่จำเป็นต้องไปใช้เหมือนกับอะไรคนอื่น อืม และอีกอย่างฉันไม่เคยไปพูดอะไรที่มันผ่านหลังมาแล้ว ฉันจะพูดอะไรที่มันจะมองไปข้างหน้า อะไรที่มันผ่านไปแล้ว มันแก้ไขไม่ได้ แต่วันข้างหน้า ตื่นเช้ามาน่ะ เราสามารถที่จะทำให้มันดีกว่าวันที่เราผ่านมา คือเมื่อวานนี้ เข้าใจไหม ฉะนั้นคำพูดคำจาเวลาพูดออกมาน่ะ มันเหมือนกับ คุณตอกย้ำตัวเอง ไม่มีใครไปตอกย้ำตัวคุณ ไม่มีใครไปตอกย้ำ อ่า ให้คุณเจ็บปวด คำพูดของคุณนั่นแหละ มันทำให้คุณเจ็บปวด ถ้าหากคุณยังไม่ปล่อยวาง อะไรที่ผ่านมา อะไรที่ผ่านมาแล้วก็คือผ่านมา ไอ้เราจะกลับไปแก้ไข เราจะกลับไปทำอะไรไม่ได้ อืม ทำไมเน็ตพูดแบบนี้ ทำไมเน็ตถึง ออกมาพูดก้ำกึ่ง มันมี คนที่ยังไม่ยอม หยุด ไม่ยอมปล่อย ไม่ยอม อะไรอะ มีความคิดที่เอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่น และคนที่เอามาเปรียบเทียบ ชีวิตเขาก็เนี่ยนั่งหัวดำอยู่เนี่ย มันไม่ได้มีอะไรดี ถ้าหากคิดว่าเขามีสามี มีศักดาเป็นเชื้อสายอย่างเงี้ย มันก็แก้ไขไม่ได้ เพราะเขาเกิดมาในตระกูลนี้ จะให้ฉันไปแก้ไขเขาก็แก้ไขไม่ได้ เชื้อสายที่เขาต้องสืบ เขาก็ต้องสืบต่อไป เข้าใจป่ะ ถึงเขาจะไม่มีกิน ถึงเขาจะมีกินหรือไม่มีกิน เขาก็ต้องสืบสายนามสกุลของเขาต่อไป ยันลูกยันหลานยันเหลน ผู้ใดเนาะ พยายามโทรหานี่บัดเนี่ย เดี๋ยวสิโทรกลับด้วยจ้ะเด้อ มันแก้ไขไม่ได้ ถ้าคุณอายุ ขนาดนั้นคุณต้องมีสติปัญญาที่จะคิดว่านามสกุลก็เหมือนคนไทยนี่แหละ นามสกุล ที่เขาต้องสืบต่อรุ่นสู่รุ่น เขาก็ต้องสืบต่อไปถึงเขาจะเป็นคนสวนคนไร่เป็นชาวสวนชาวไร่เป็นเกษตรกร เขาก็ต้องสืบนามสกุลอันนั้นต่อไป เช่นเดียวกับสามีฉัน เขาก็ต้องสืบ สืบสายนามสกุลเนี่ยต่อไป ต่อให้เขาเป็นคนเป็น กรรมกรหรือเขาเป็น วิศวะก่อสร้าง เขาก็ต้องสืบนามสกุล แต่คุณก็ยังไม่ปล่อยวาง โอ้ยแม่โทรมา พี่น้อง เดี๋ยวยายโทรมา แค่นี้ก่อนจ้ะ